หันหลังชนกันไหม
หมายถึงว่าคนคนที่ปิดตาเป่าใช่ไหม คนคนคนที่ปิดตาอยู่นอกใช่ไหมเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวก่อน
คนที่ปิดตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันก็เข้าใจอะไรยากด้วยนะครับผม
เข้าใจยากประเภท
เอาแม่ลีจัดการเลย
ตอนนี้เป็นเทพอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าถ้ายืนกันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวก่อน
ปิดตาคน คนหนึ่งปิดตาคนหนึ่ง
เอาแค่ว่าอย่างนี้ถูกไหม
เอาครับ
ถ้าปิดตาอย่างนี้ถูกไหม
ปิดตาอย่างนี้ใช่ไหม
แบบนี้ถูกไหมครับคุณแม่
ถูก
แล้วใครเป็นคนเป่ายิงฉุบคือคนนี้
ครับผม
อ่า
หรือว่าสลับ
ข้างหลัง
หรือว่าสลับให้คนที่ไม่ปิดตาเป่ายิงฉุบ
คนที่ปิดตา คนปิดตา
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนให้แม่คอนอ่ะมาปิดมาปิดมาปิดตาฝั่งนี้ให้เพื่อให้มันสนิท
อ่า
อ๋อ
นะสลับกันใช่
สลับข้างกันอ๋ออ๋อช้างพังพายกับช้างพังเออกดกันให้แน่น
จะได้ไม่เห็น อันนี้ใช่ไหมเพราะว่า
กดกันให้แน่น
เพราะว่าถ้าแม่คอนปิดปิดสนิทนะครับปิดสนิท
ไม่เอาผ้าด้วยเอา
ปิดตาเลยแล้วก็ปิดด้วย
ไปช่วยกันแบบนี้ใช่ไหมครับคุณแม่ครับผมอันนี้นะครับผมแม่คอนนะครับทีมช้างพังกับแม่ควานโค้งนะครับผมทีมช้างพลายนะครับผมก็คือแม่คอนอ่ะต้องปิดให้ให้สนิทเพื่อไม่ให้นะครับแม่ควานโค้งเห็นนะครับผมฝั่งนู้นก็ต้องทำเหมือนกันนะครับผมแบบนี้ใช่ไหมครับผม
ปิดยันหูดังเลยเนาะ ปิดยันหูดังเลยเนาะ
เอาปิดจมูกหายใจจังไหนล่ะ
เพื่อคน เอาเพื่อคนเสียงตาลงเบิง
แบบนี้ใช่ไหมครับคุณแม่ลีลาวดีครับผม
เกมสนุกสนุกนะคะนี่
เงียบ
อ๋อคนคนคนที่ปิดตานะครับเอาเอาเอามือเอามือเอามืออีกคนอ่ะเป็นคนเป่าน่ะเหมือนว่าจับมือทำน่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ให้คนนี้จับมืออย่างนี้
ใช่ไหม อ่าใช่
อย่างนี้อย่างนี้
โอ้
เออ
โอ้โอ้
ใช่ไหมครับคุณแม่ครับผม น่าจะแบบนี้แหละ
ปิดปิดตาปิดตาแล้วก็จับมือแม่นางทำอย่างนี้
เออ
อย่างนี้อย่างนี้
เกมไหน
ทีมทีมพังชนะไอ้ทีมพลายชนะได้ห้าหมื่น
ห้าคะแนน
ทีมพังแพ้ได้หมื่นหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ห้าคะแนน
เข้าใจแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เข้าใจก็ที่เข้าใจก็แบบนี้นะ
ไม่พักไพ่นี่แม่เข้าใจแบบนี้ใช่ไหมได้ยินว่าห้าหมื่น
เพราะว่าแม่แม่ควานอ่ะแม่แม่ควานอาจจะต้องปิดแม่ควานโค้งให้ให้มิดชิดที่สุด
อ่า
เสร็จแล้วก็แบบว่าเอามาสู้กับฝั่งนู้น
อย่าลืม
ใช่ไหมครับผม
ผมก็เอาเสียครอบเลยลักษณะก็สิเปิดอีก
คุณแม่ลีลาวดีใช่แบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณแม่บอกว่าใช่ค่ะ
ได้จับมือได้บอกแล้วเราจับมือแบบนี้ไง
ใช่แม่ควานแม่คอนอ่ะต้องออกอาวุธให้แพ้แม่นางให้ได้เพราะว่าแม่แม่คอนอ่ะอยู่ฝั่งแม่นาง
เฮ็ดแต่ซ่า
ทางนี้ต้องชนะทางนี้ให้ได้เจ้าต้องให้ชนะทั้งคุณให้ได้
เจ้าเจ้าต้องให้เฮ็ดให้คอยแพ้ทางนี้เพราะว่าเจ้าอยู่ช้างพัง
เออ
อ่ะนะครับผม
ให้คอยชนะ เจ้าจะให้คอยแพ้
ลมเช้าลมมวย
ทีมชนะ
เอา
หนึ่งหมื่นนะครับแพ้อีกห้าพัน
เอาแล้วแต่ แค่แค่เขาจับมือตัวกันแล้วแต่ออกไอเดียเป็นบ่
เอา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 กติกาเท่าไหร่ครับสองในสามไหมครับจะได้แบบว่ามีโอกาสแก้ตัวหน่อยนะครับผม
สามสองสามถูกแล้วเลย
สองในสามนะครับขออนุญาตตัดสินใจ
ครับ
จะเอามือใดปิด
เลยครับ
ถูกต้องแล้วสองสาม
ตาคอยจะเอามือใดจับแขนคอย รถจะเอามือใดจับแขนคอยแล้วเอามือใดปิดตา
เมื่อกี้มัน เขาเสมอกันดินี่ก็สองกับสาม
อันนี้อันนี้สลับคู่แล้วครับผม
เพื่อนกันเลย
มันปิดเองไม่ได้แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นคนออกเองใช่ไหมแม่ควานเป็นคนออกเองหนู
คนที่ปิดตานะครับจะนะครับ
จะเป็นคนออกเอง
คนที่โดนปิดตาจะเป็นคนแข่งเป่ายิงฉุบนะครับผมใช่แล้วก็คือแม่นางกับแม่ควานโค้งนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าแม่คอนต้องปิดให้แน่นนะครับปิดตาอย่าให้เห็น
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
ตานะ
เอาไม่
ปิดตาไว้นะ
กันมือหน่อยๆสนิท
แม่คอนว่าปิดสองตาสองมือได้ไหมปิดมือเดียวไม่มิดครับมือเล็ก
มันกับบ่ฮู้
ตัวนี้ตัวนี้มันมืดนะคะนี่มันหนา
สองชั้นไงป้องกันสองชั้นเลย
ไม่ก็ ก็ก็พวกเราไงเป็นกรรมการ
มีตัวช่วยแล้วจะกลัวอะไร
โอเค
เฮ็ดช้าๆทำช้า
มองไม่เห็นเอาเริ่มไหนไหนมือ
ๆอย่าปิดดังกันเด้อ
สามในสองครับผม
หายใจบ่ออกนะ
แข่งสามต้องชนะสองนะครับ
เอากำก่อนกำก่อนเดี๋ยวเราจะ
นะ
กำให้นางเจ้าก็อยู่จังซี่
เออกะกำไว้ก่อนกำไว้จังสิค่อยออก
ถ้านับถึงสามนะครับแม่คอนนะครับกับกับแม่คอนจะปาต้องออกอาวุธนะนะครับให้นับถึงสามก่อนนะครับผม อ่ะขอเสียงนะครับทีมช้างพังหน่อยเร็ว ทีมช้างพลาย เสียงดังเถอะ
ค่ายหลายนะ
นะครับผมครั้งแรกนะครับผมเตรียมหนึ่งสองสาม
เสมอกันเสมอกัน
นะครับผมเอาใหม่นะครับผมนับหนึ่งสองสาม
เอ๊ะช้างพายชนะช้างพายชนะ
ครับผม
เอ๊ะ
ไม่นางแพ้ได้ยังไงนะครับผม
ถ้าทางกติกาคือทางพัง
ไม่ก็แม่นางออกอาวุธถูกแล้ว
แม่นางออกอาวุธเป็นช้างพังไง
มัดชนะ
คนปิดตานั้นไม่เกี่ยว คนปิดตาเขาไม่เกี่ยวเพราะว่าคนออกอาวุธ
ใช่คนถืออาวุธอะชนะ
ใช่ ว่าคนปิดตาไม่มี
เขาแม่นางแพ้ถูกแล้วครั้งแรกนะครับแม่นางนะครับผมแพ้นะครับแบบไม่มีสิทธิ์แก้ตัวนะครับต่อไปครั้งที่สองนะครับผม
ครั้งที่
สองครับไม่ครั้งแรกมันเสมอคือ
เสมอเออแมนแมน
มานับหนึ่งสองสามออกอาวุธครับผม
เออเสมอกัน
นะครับเอาไหม
ให้เปิดตาดูก่อนเสมอไหน
เออมันจะได้รู้อ๋อนี่คือการวางแผนที่ดีนะครับผม อ่ะนะครับพร้อมนับหนึ่ง สองสาม
สาม เสมอเอ๊ะ สองในสาม
ไม่นะครับแม่นางแพ้สองรอบติดเลยนะครับผม
ช้างพายชนะนะคะเกมเกมปิดตาเป่าจิ้งฉุบ
ไอ้คะแนนมันเท่ากัน
เออแมนแมนแมน
ช้างพลังช้างพลังเยอะช้างพลายมันน้อยไง
ไม่มีสิทธิ์แก้ตัวแม่นางรับผิดชอบเลยแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับผมมาขอเสียงปรบมือให้กับนะครับผมคู่ต่อสู้ด้วยนะครับผม
แมนแม่นางเบากับมีส่วน <laughs> แต่แพ้ก็มีส่วนแต่แพ้ก็มีส่วน
โอเค
เพราะว่าช้างช้างพังอ่ะเขาช้างพลายเนาะมาเยอะกว่าช้างพังเออ
ใช่ โอ้ยนะครับผมแม่นางพูดดูดีหมดเลยนะครับผม
เออเอา ขอบคุณค่ะช้างพายช้างพายนะคะนี่ทีมงานช้างพายนะคะนี่
ขอบคุณนะครับผมถ้านะครับมีอะไรผิดพลาดยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะครับผม
เพราะว่าช้างช้างช้างพลายน่ะจะมาเยอะแล้วช้างพังมีไม่กี่ตัว
ส่วนแบ่งส่วนแบ่งเรา
นะคะใช่ส่วนแบ่งเขาก็จะได้เยอะเยอะเหมือนกัน
โอ้
ผู้ชนะหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นครับผม
คนแพ้ได้ห้าพัน
พี่นางไม่ใช้กระดาษสีเขาใช้ไกล
อ่า แล้วแล้วตรง เอาบวกบวกคะแนนว่า
กระดาษก็ไกลเหมือนกัน
ได้คะแนนแบบว่าทางชนะทางอะไรได้เท่าไหร่เลย
แล้วแม่นั่งไปเอิญน้องบอลไม่คนไปเลย
โอเคนะครับผมก็
ไม่คนไปแล้ว
ขนาดไม่ได้เล่นกับเขาก็ยังเหนื่อยเลยนะครับผมไม่ได้เล่นยังยังเมื่อยเลยแม่งเหงื่อออกเลยไหม
ไปเดี๋ยวเราก็เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีเด้อค่ะนี่เดี๋ยวจะขอลากลับบ้านแล้วค่ะ นะโมขอบคุณครับงามๆก่อน ขอบคุณครับ เกมสนุกสนุกของเราก็จบลงแล้วนะคะนี่
เหนื่อยเลยนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ นะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับผมอาจจะมีนะครับผม
ไปเปียวละใช่ เออไม่ควาดเอิญทำไม
สิ่งใดที่นะครับผิดพลาดนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับนะครับผมพี่น้องควานช้างของนะครับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเกมกิจกรรมวันนี้นะครับอาจจะมี
เขากับเขามา ไป
นะครับเกมที่นะครับผิดพลาดนะครับแบบไหนยังไงนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็
เดี๋ยวรอสู่กัน เอาไป
นะครับสำหรับคะแนนนะครับรายละเอียดเนาะนะครับก็รวมตัวกันที่บ้านแม่นางนะครับทีหลังนะครับก็เสร็จจากนะครับผมจะให้แม่นางเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่นางก็จะนัดอีกทีนะครับว่าพร้อมตอนไหนยังไงเนาะนะครับ
เงินใส่กำไรก่อน
อ่านะครับเดี๋ยวรอคุณแม่ลีลาวดีนะครับพร้อมนะครับผม คุณแม่มีรายชื่อเรียบร้อยนะครับรายละเอียดเนาะนะครับก็เดี๋ยวแม่นางก็จะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้พร้อมนะครับตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งนะครับเพื่อท่านอีกทีเนาะนะครับวันนี้ก็มุ่งมากสามสิบ
ครับผมไปก่อนเด้อ
นะครับสามสิบเชือกนะครับผม
เอานะ
มือตรึบ มือตรึบ
ไปถามเจ้ามีใบขับขี่ว่าก็นั่นน่ะเห็นว่าใบขับขี่หาย
ตอนนี้อิ่มเป่งเลยเดินกลับบ้านค่ะนี่ ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีบ้านพี่อุ้มนะครับแล้วก็แม่แม่ทุกท่านเลยค่ะ พี่ละไทยอิ่มกับย่างไปบ่เป็นระบาดนี่ น้ำโมกะรับปุ้ยเลย
บ้านบ้านโคกครับเด้อเดินทางปลอดภัยบ้านโคก
เพิ่นเพิ่นมากับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เพิ่นได้
ไปอีกสิ
เออมาไกลก็บูเลย อิ่มแห้ง
แห้งว่านชุดแห้งแต่พิษทักว่าเก่าอยู่วันนี้
มันนะโม นะโมตอนตอนมาแบบแบบๆค่ะ ตอนไปนี่อิ่มแป๋งเลย
โอ้ยยืนกินเอากินเอาเนาะ
ยังไง
รับตาหมุยเลยแล้วไปนี่ผมยัง
นอนหลับปุ๋ยเลย
กองทัพด้วยด้วยท้องหมดเลย
มามาเอื่อยมา
บรรยากาศดี
เบ็ดกับเบิด
เก็บของซอยประอุด
อืมก็พูดมาเก็บของตัวเอง
เนี่ยมันหมดปวดแล้วเตะรถ
ไปเราไปกินเลย
เลยบ่ไอ้คนคนเป็น พอพวกมันก็คือพวกเรา
คือเราไทยสิรับเร็ว ย่างเร็วหลาย คือเราไทยอิ่มแห้ง ตอนนี้กลับบ้านแล้วครับ แยกย้ายกันแล้ว
บรรยากาศก็ดี ว่าถ้าฝนจะตกก็เท่าเนาะเสียเด้อว่ะ เออมือเข้าคอยว่า